ไหน ไหนดู ไหนดู เขาหยังมาใหญ่แท้เนี่ย หือ เขาหยังมาใหญ่แท้ เกดแก้ว เกดแก้ว เขาหยังมาใหญ่แท้วะ ตุมุอยู่เนี่ย ตุมุหน่อไม้เนี่ย คือหน่อไม้นางดินแท้เนี่ย ตุปุอยู่เนี่ย กาลเกต มันสิมาอ่อนอัวหยังอยู่นี่ หือ สิมาอ่อนอัวหยัง ไปเดี๋ยวนี้ กาลเกตแก้ว ไปเดี๋ยวนี้แม่ตี เบิ่ง มันสิเป็นหยังก่อน มันมาสงสัยหยังอยู่นี่ ไปเลย กาลเกต ลูกสาว ถ่ายพยาธิแล้ว กอกยาถ่ายพยาธิ สงสัยนางสิเป็นพยาธิ เพิ่งจะเกาะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แข้งขามาดีเลยนะคะ น้องเกดแก้ว ลูกพ่อเบิ้ม หลานสาวกาลเกตเป็นลูกของเงินอุทัย เบิ่ง <laughs> อีหยังขโมคี มันสิมาอีหยังกับแม่อยู่นี่ ไปเดี๋ยวนี้ ไปเลย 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 สระน้ำ อันเอาดินทรายมาใส่ดีๆ ยังวะ บ่พังแหม เหลืออยู่หม่องนี้ ว่าสิเอามาใส่ บ่เอามาใส่แล้วให้มันนอนขี้ตม เพราะว่าใส่ดินทรายมันจะเป็นหาด เป็นเฮ็ดคือหาดทรายน่ะ เห็นบ่ <laughs> ดีๆ ก็ยังว่า นี่ไว้ตีเทือกนอนขี้ตม เออ เด็กๆ เด็กๆ น่ารัก เด็กๆ น่ารัก เอ้า กินก็บ่กินซื่อๆ เข้าไปยืนพร้อมบัดนี้เนี่ย โอ้ย อีนี่แหม กำไรน้อย เอ๊ะ มึงนี่ก็ได้เนาะ โอ้ย บ่แม่นอีหยาดเพชรตัวนี้ เนี่ย อีกำไร ลูกเบิ่มทั้งคู่ ลูกเบิ่มทั้งคู่เลย ปล่อยน้ำใส่อันนี้ไว้ให้อันมากิน โอ้ย อีสูเน่าเบิ่งไปแล้ว ดากเป็นดาก ตันเป็นตัน มักตันๆ เดี๋ยวเอาไปให้เลย ชอบตันๆ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาไปให้เลย ที่นี่มีเยอะค่ะ <laughs> ที่นี่มีเยอะนะคะ ไอ้พวกตันๆ กำไรน้อย ป้อนกล้วยสองมื้อกินเองเสยวะ สู้เป็นหยังกันก็สู้ พวกนี้แหม ก็เลยเฮ็ดเป็นผู้วู้ให้ว่าเฮ็ดให้กูตกใจ โอ้ ตายลูกข่อย เฮ็ดให้ตกใจอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ขวัญข้าว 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 ตัวคู่กันมันตาย ติดกัน อีหง หงมณี หงมณี หญ้าแพงกุล่าแห้ง มันบ่ดี มันบ่ดีก็เลยเอามาประมาณ 20 ก้อนนี่แหละนี่ เอามาแกะถิ่มไว้นี่ คันมันบ่กินก็เอาไฟจุดว่าซั่น มันก็มากิน ย่างเล่นย่างหัวเหยียบไปแน่กินไปแน่ มาไหนล่ะ กำไรหน่อย มันเป็นอีหยัง มันก็สงสัยเบิ่งกันน่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลย มา แม่ตีมึง บ่ฟัง บ่ฟัง หยุด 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 เอ้ย หนอ โอ้ย ตายเฮียเฮีย ในระหว่างรอคนงานเก็บกวาดคอก โอ้ย เหี่ยอีกละ โอ้ย จักมีอีหยังดอกนี่ก็ได้ ลมมันแฮง ลมมันแฮง มึงดาก ดูดากซะก่อนนะคะ ดูดากแต่ละดากนะคะ ไปนั่น โอ้ อีกำไร กำไรหยาดเพชร ตัวเท่ากันเป๊ะ เบิ่งอีหง หงมณี หงสาเกตแก้วเพิ่นคักหลายติดเอื้อย นะ คอกเขาอยู่ใกล้กัน คอกเขาอยู่ใกล้กัน เบิ่งดากอีกาลเกต อียักษ์ หันดากมา อันนี้ดากอี <laughs> ใดนี่ โอ้ อีหยก อีหยก ไอ้ อีหยกทอง เบิ่งลูกเพิ่น ลูกฉลามชล แม่ก็ท้องแล้วเด้นั่น ท้องเงินอุทัย อันนี้ลูกฉลามชล ดูท้ายซะก่อนนะคะ ดูท้ายซะก่อน ดูท้ายซะก่อน อันนั้นปลายฟ้าค่ะ ปลายฟ้า ปลายฟ้า รุ่นจูเนียร์นะคะ ที่ดมดากเขาอยู่นั่นก็คือเจ้าเหนือฟ้านะคะ ลูกเจ้ากล้วยหนองบัวนะคะ พุ้นน่ะ เช็คเกอร์พุ้นน่ะ โบ้ย <laughs> โอ้ย เหลือตัวเดียว มึงอยากขึ้นคอกแล้ว เอา อยากขึ้นคอก มึงก็ไปกวนหน้าเขากฐิน ก็ฮู้ว่าเขา โอ้ย แต่ลิโตนลิตูนมัน เขาแต่ปล่อยใส่กันเนี่ย ว่ามันสิย่องกันน้ำแตกอีหลีบ่ได้แท้ มันก็แล่นหลบของมันพอได้อยู่ เอาตัวรอดมันก็ได้ แม่เก่งนะคะ ใส่เจ้าไม้เข้าไป เงียบๆ น่าจะผ่านอยู่ เจ้าไม้เขาใหญ่ เอาติ เอาติ ดากแต่ละดากน่ะ เอาติ เอาติ จะมักตันๆ แม่นบ่ ก็บอกแล้วตั๊วว่าอยู่คอกข้อยหลาย อันนี้เนื้อทองค่ะ เนื้อทองน้องเจ้าทองสุก น้องเจ้าทองสุกน้องเลย น้องแม่เดียวกัน พ่อเดียวกัน ลูกแม่เพ็ญ ลูกพ่อโชคกระบี่ เนื้อทองนี่น่าจะได้คร่าวๆ 15 เดือนมั้ง ประมาณนี้แหละ 15-16 เดือน บ่เกินนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ สิให้จำแบบเป๊ะๆ นี่ โอ้ ต้องเสี่ยต่อเขาใหญ่แหม จำแม่นคัก <laughs> เมมโมรียังหลาย ทางนี้เมมโมรีสิเต็มแล้ว พู้นน่ะ เบิ่งนางสากล ลอยเลยนะคะ ตัวลอย ตัวสูง ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ จะเป็นเด็กปั้นตัวต่อไปนะคะ ควายรุ่นเดียวกันนี่ก็สิมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวบ่วะ หกตัวเนาะ เจ็ดก็อีทอแสง ทอแสงบ่ได้ปล่อยลงมานำหมู่ ทอแสงอยู่ข้างบนกับเจ้าขุนไกร ให้อยู่ด้วยกันคนละคอก แล้วก็ปานวาด ปานวาดก็สถานะท้อง ท้องพ่อลุงเพชร ก็เลยบ่ปล่อยลงมา เพราะว่านางเคยหลุดแล้วเทื่อนึงอะนะ ย้านหลุด ก็เลยเอาไว้เทิงๆ แล้วก็เวลานั้นก็ปล่อยลงมาสามตัวเพิ่น ให้ลงมาต่างหาก ตอนแลงคือกัน พวกนี้ขึ้นคอกแล้วก็เอาสองตัวนั้น เอ้ย เอาสามตัวนั้นลงมา ดู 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 ดูซะก่อน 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 ใส่ได้เลยเด้นี่ เนื้อทองนี่ เนื้อทองน้องเจ้าทองสุกนี่ ใช้ได้เลยนะเนี่ย แม่ โอ้ย กะจักสิเฮ็ดกันเฮ็ดหยัง อีหงนี่จ่องห้องจ่องห้องตั๊ว มันถือว่าลูกพี่มันใหญ่ คอกติดกันกับกาลเกต แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เป็นบัดดี้กันไง ไผเฮ็ดมันบ่ได้ อีเกตนี่สวนเลย พุ้นน่ะยืนพึ่งวึ่งอยู่พุ้นน่ะ ไผเฮ็ดอีหงบ่ได้เลย มันน่ะแตะบ่ได้เลย อีนี่ก็ฮักน้องหลาย อีหงนี่ก็ได้ ลูกเขาน่ะ อีเกตแก้วน่ะ มื้อนั้นกรอกยาถ่ายพยาธิให้ โอ้ย มันแล่นตำฮั้วตำคอก มันห่วงน้อง แม่เขาละบ่ปานใด เจ้าของละแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ดู ดูซะก่อนท่านผู้ฟัง ดูชัดๆ ดากเป็นดากครับ บักเหนือฟ้านี่ พู้นน่ะ โอ้ย มันหล่ออยู่เดะนี่ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งเล่นอยู่ เบิ่ง เบิ่งท่าย่างซะก่อน เนื้อฟางมันได้จักเดือนแล้ววะ เอาอีกแล้วสิไปกินนมเขา <laughs> สิไปกินนมอีขวัญเขา เนื้อฟางพอ3 เดือนไปล่ะ บ่ทันถึงดอกมั้ง นั่น เอาอีกเด้อบัดนี้นี่ บ่แล้ว บ่แล้ว เขาย้านแล้วก็บ่เป็นย้านมึงนี่ ถอยแม่กฐิน อย่าไปปะทะกับเขาเด้อ สู้เขาบ่ได้เด้นั่น ไว้มื้อหนึ่งขึ้นไป ว้าย เสือกขาดเลยอีกฐินน่ะ เอาละ เดี๋ยวก็ค่อยเห็นภาพกีฬามันบ่สู้ว่ะ ฮู้ว่ามันแพ้แล้ว ฮู้ว่าเขาแพ้ก็แพ้แหน่เด้อ เขายอมก็คือยอมเด้อ เอา เอาบ่ เอาบ่ บ่กล้าว่ะ บ่กล้าว่ะ ไปแล้ว เบิ่งดีดี ตัวน้อยๆ ก็ได้ ตาฮักหลาย เบิ่งบักอันเหนือฟ้า แม่มันเป็นลูกใบหยก พ่อมันบักกล้วยหนองบัวลำภู ไอ้เจ้าเหนือฟ้า หนุ่มน้อยค่ะ หนุ่ม นอกนี้สาวๆ หมดเลย นี่ก็สาว สาวๆ หมดเลย สาวๆ หมดทุกตัว อีน้อยๆ นี่ออกใหม่นี่ก็อีทองเหนือเก้า นี่ๆๆๆ อันนี้ก็สาวน้อย สาวน้อยน่ารัก สาวน้อยน่ารัก เบิ่งมันอยากขึ้น มันอยากขึ้น มันอยากขึ้นไปกินหญ้า ตอนนี้เท่าใดนี่ 2 โมงกว่าเนาะ 2 โมงหน่อยๆ บรรยากาศมันครึ้ม มันหนาว ฝนตก เมื่อวานนี่ก็ฝนตก ก็เลยเป็นคือโฟมาจะตก เดี๋ยวสิไปไล่ลงน้ำก่อนจะขึ้น ก่อนจะขึ้นคอกเขาก็ไล่ลงน้ำอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะให้ล้างตัว ของแม่กฐิน เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ป้องปาย ทักทายกันเบาๆ ยามมื้อเช้า วันที่ 5 มื้อนี้อันเดือน วันที่ 5 เนาะ เออ เดือน กุมภา กุมภา พู้นน่ะ เอาติเนี่ย มันมักตันๆ ข้อยเอาอีนี่ไปให้ก็ได้เนี่ย อีมะลิเนี่ย ตันเป็นตัน บีบบ่บุบเลยเนี่ย ปานอึ่งเผาไข่อะโลด เคยเห็นอึ่งเผาไข่บ่พี่น้อง ตัวดำๆ เหลี่ยมๆ ไข่ป่อง ท้องไข่ๆ หยังประมาณนี้ <laughs> เอาอีหลีตั่ว สวยงามตามเนื้อผ้าค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สุคน